มาติดตามสถานการณ์น้ำและการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ด้านหน้าวัดไชยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะซึ่งตลอดทั้งเส้นนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งถ้าหากน้ำในพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณที่สูงขึ้นค่ะจะส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนและก็บริเวณวัดค่ะเราจะเห็นได้ว่าด้านหลังเรานะคะมีเป็นกองทรายและกระสอบทรายค่ะที่ทางชาวบ้านและก็ชุมชนได้มีการเตรียมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่วัดและชุมชนค่ะ อำเภอไชโยค่ะเป็น1ใน7อำเภอของจังหวัดอ่างทองที่ได้รับผลกระทบน้ำเข้าท่วมพื้นที่กว่า7ตำบล31หมู่บ้าน 1,191 ครัวเรือนโดยในพื้นที่หมู่ที่1 2 3 และ4ตำบลไชยภูมิอำเภอไชโยส่วนใหญ่อยู่ติดกับริมแม่น้ำค่ะทำให้น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ระดับน้ำในขณะนี้นะคะสูงประมาณ1เมตร50เซนติเมตรนานกว่า1เดือนในส่วนของสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้ยังคงทรงตัวแต่ที่เป็นห่วงค่ะก็คือระดับน้ำในแม่น้ำน้อยที่มีระดับน้ำสูงขึ้นเนื่องจากคันกั้นน้ำในพื้นที่รอยต่อจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองพังค่ะทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่จังหวัดอ่างทองเป็นจำนวนมากค่ะ
เราจะป้องกันเขตเศรษฐกิจนะครับไม่ให้น้ำเข้าไปเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและให้ประชาชนเนี่ยสามารถ มีที่ที่สำหรับ จับจ่ายใช้สอยมีชีวิตที่เป็นปกติได้อยู่ครับ ก็จะดูแลท่านจนกว่าน้ำจะลดและไม่ต้องกังวลนะครับพอน้ำลดแล้วตอนนี้เราสำรวจข้อมูลเพื่อดูแลบรรเทาและเยียวยาท่านครับความเสียหายที่เกิดขึ้นตามระเบียบราชการเราจะเร่งรัดดูแลให้เร็วที่สุดครับ
ในวันนี้ค่ะทางสมาชิกวุฒิสภาโดยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางค่ะนำโดยพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาและจิตอาสาพระราชทาน 904 ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับและรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนพร้อมได้มอบถุงยังชีพสิ่งของจำเป็นจำนวน100ชุดจากโครงการวุฒิสภารวมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยบริเวณวัดไชยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองพร้อมฝากข้อห่วงใยค่ะไปยังพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะ
วันนี้ก็นำ ของยังชีพที่จำเป็นนะครับมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยถึงแม้ว่าจะจำนวนไม่มากก็เป็นสิ่งที่จะพังประทังในชีวิตประจำวันไปเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ทางสมาชิกวุฒิสภาจะติดตาม เป็นระยะระยะต่อไปนะครับสิ่งแรกที่ห่วงใจคือเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่กับ ที่บ้านก็ดีที่ประสบภัยน้ำท่วมกับการอยู่ที่เต็นท์อาคารชั่วคราวริมถนนก็ดีนะครับฝากให้พี่น้องประชาชนต้อง อดทนอีกนิดนะครับ
สำหรับการระบายน้ำในวันนี้ของเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทค่ะมีการระบายน้ำอยู่ที่ 3,038 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะภาคกลางจะมีอากาศเย็นมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสตลอดช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะคะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและระดับน้ำในแม่น้ำน้อยนะคะมีแนวโน้มที่จะทรงตัวค่ะ ในขณะนี้นะคะการปรับการระบายน้ำในพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำภาคกลางมีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะซึ่งก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและถ้าหากมีข้อเดือดร้อนนะคะก็สามารถโทรได้ที่สายด่วนปภ. 1784 ค่ะและนี่คือสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางค่ะ